สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้ยโปรไฟล์คนนั้นก็ดีคนนี้ก็เลิศเลือกใครดีนะเนี่ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับบีกมลาศค่ะเป็นสาวโสดค่ะ <laughs> ก็มาช้อปปิ้งที่ตลาดเนื้อคู่นะคะกะว่าจะหาใครสักคนมาควงคู่ในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ค่ะออกมาหาคู่แต่ก็ไม่ลืมตรวจสอบสภาพอากาศนะคะยาวๆไปเลยว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ยจะมีฝนด้วยหรือเปล่างั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือค่ะยังมีอากาศเย็นและก็มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาร้อนสุด สามสิบเจ็ด องศาค่ะภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้าอุ่นขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเย็นสุด สิบเจ็ด องศาร้อนสุด สามสิบห้า องศาภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุ่นขึ้น หนึ่งถึงสอง องศามีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งร้อนสุด สามสิบเจ็ด องศาภาคตะวันออกอุ่นขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาร้อนสุด สามสิบหก องศาฝนตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝนตก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้แถวแถวประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาและภูเก็ตทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงกว่า สอง เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาร้อนสุด สามสิบหก องศาค่ะ เฮ้ยนี่ก็เดินดูมาทั้งวันแล้วยังไม่เจอคนที่ถูกอกถูกใจเลยอะแต่ละคนก็โปรไฟล์ดีๆนั่นแหละเฮ้ยจะทำยังไงดีถ้าไม่เจอคนถูกใจงั้นกลับบ้านดีกว่าวาเลนไทน์ปีนี้คงเหงาๆต่อไปอีกสักหน่อยก็ได้โสดให้คนเสียดายก็แล้วกันเนาะกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ เฮ้ยมีใครบ้างล่ะเนี่ย พี่อีทเหรอใครเนี่ยพี่แจ็คเหรอพี่เปเหรอ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ